เบนเดวิสครับนักเตะลูกครึ่งไทยนะฮะคนแรกที่มีโอกาสลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเอง เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเบนเดวิสนะครับคนนี้นะฮะเขาเกิดที่จังหวัดภูเก็ตนี่เองนะครับแล้วก็ไปเติบโตที่นู่นครับสิงคโปร์ฮะตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับตอนนั้นเขาอายุได้ห้าขวบครับจนได้สัญชาติสิงคโปร์ในปี สองพันเก้า นั่นเองนะครับและเมื่อเขานะฮะเข้าเรียนในระดับประถมปลายนะครับเดวิดได้เข้าเรียนในโรงเรียนกีฬาสิงคโปร์นั่นเองครับ เบนเดวิสครับเป็นนักเตะที่สามารถเลือกได้ถึงสามสัญชาตินะฮะทั้งเวลนะฮะที่เป็นเชื้อสายที่มาจากพ่อนะครับไทยที่มาจากแม่นะฮะรวมถึงสิงคโปร์นะฮะซึ่งเป็นประเทศที่เดวิดย้ายไปอยู่และก็เติบโตนะครับฟุตบอลนะครับคือกีฬาที่เขานะฮะเดวิดคลั่งไคล้มากเอาจริงเอาจังมากนะฮะส่วนหนึ่งเป็นเพราะคุณพ่อเขานะครับฮาร์ลี่ครับเปิดโรงเรียนสอนฟุตบอลชื่อ เจ เอส เอส แอล สิงคโปร์ครับซึ่งเป็นพันธมิตรกับสโมสรฟูแล่มของอังกฤษนั่นเองนะครับและก็แทมปิเนสโลเวอร์ครับของสิงคโปร์นะฮะโดยเดวิดถือว่าเป็นดาวรุ่งนะฮะฝีเท้าดีในวงการลูกหนังสิงคโปร์ที่น่าจับตามองอย่างมากเลยครับจนกระทั่งปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเดวิดได้รับทุนจากฟูแล่มฮะให้เดินทางไปเรียนและก็ฝึกฟุตบอลที่อังกฤษเป็นเวลาสองปีนั่นเองนะครับก่อนจะโชว์ฝีเท้าเตะเบ้าตาสตาฟโค้ชแล้วก็เซ็นสัญญากับทีมเจ้าสัวน้อยนั่นเองครับท่านผู้ชมเบนเดวิสครับลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของฟูลแลมมาแล้วครับหนึ่งนัดในเกมคาราบาวคัพนั่นเองนะครับรอบสองที่พ่ายต่อเซาท์แฮมป์ตันนะฮะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับปีที่แล้วโน้นนะครับโดยเดวิดลงสนามไปในนาทีที่ แปดสิบเก้า นั่นเองครับปัจจุบันนะครับเดวิดเล่นให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับของฟูลแลม แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมอย่างทิมมี่อับราฮัมนะครับซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของแทมมี่อับราฮัมหัวหอกทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนั่นเองครับท่านผู้ชม เบนเดวิดครับนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษคนนี้นะครับมีดีกรีทีมชาติไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับเพิ่งต่อสัญญาณกับฟูลแลมออกไปนะฮะมีโอกาสสานฝันให้เป็นจริงแล้วนะครับโดยช่วง pre-season จะได้ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของฟูลแลมนะครับเพราะเป็นโอกาสครั้งสำคัญนะฮะที่จะได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบนเดวิดครับลงเล่นในทีม ยู ยี่สิบสาม ของฟูลแลมนะฮะในฤดูกาลที่ผ่านมาลงไปแล้ว สิบสอง นัดนะครับทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูแล้วก็ผ่านบอลให้เพื่อนยิงไปอีก สอง ประตูด้วยกันนะครับอ่ะและต่อไปนะฮะเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าเบนเดวิดนะครับแข้งทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะฮะลุ้นเป็นแข้งไทยคนแรกนะฮะที่ได้ลงสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับจอร์จโอเวอร์เฮดและทีมงานตีลังกายิงก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นเดียวกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ